สวัสดีผู้ชม และผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องขอนำเสนอ ประวัติท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับพุทธศาสนามาช้านาน ก่อนไปรับฟังเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเสนอในอนาคตครับ พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย ประวัติและเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณ ท้าวกุเวร หรือท้าวเวสสุวรรณ เป็นอธิบดีแห่งอสูร หรือยักษ์ หรือเป็นเจ้าแห่งภูตผี และเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยมาก เป็นหนึ่งในบรรดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นผู้คุ้มครอง และดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ทรงอิทธิฤทธิอานุภาพมาก ประทับณโลกบาลทิศเหนือ มียักษ์เป็นบริวาร คนไทยโบราณนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้าย ไม่ให้มารังควานแก่เด็ก ท้าวกุเวรองค์นี้มีกล่าวถึงในอาตนาติยปริตว่านำเทวดาในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา มาเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้ถวายสัตว์ที่จะดูแลพระพุทธเจ้า และเหล่าสาวกไม่ให้ยักษ์ หรือบริวารอื่นๆของท้าวจตุโลกบาลไปรังควาน ท้าวกุเวร หรือท่านท้าวเวสสุวรรณ ส่วนมากเราจะพบเห็นในรูปลักษณ์ของยักษ์ยืนถือกระบองยาว หรือคทา ไม้เท้าเป็นรูปกระบองกันซะส่วนใหญ่ แต่แท้ที่จริงแล้ว ยังมีรูปเคารพของท่านในรูปของชายนั่งในท่า มหาราชลีลา มีลักษณะอันโดดเด่นคือพระอุรพลุย อีกด้วย กล่าวกันว่าผู้มีอาชีพสัปเหร่อหรือมีอาชีพประหารชีวิตนักโทษ มักพกพารูปท้าวเวสสุวรรณสำหรับคล้องคอ เพื่อเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภัยจากวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาเบียดเบียน ในภายหลังภาพลักษณ์ของท้าวกุเวรที่ปรากฏในรูปของชายพุงพลุ้ยเป็นที่เคารพนับถือ ในความเชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวย แต่ท้าวกุเวรในรูปของท้าวเวสสุวรรณซึ่งมาในรูปของยักษ์เป็นที่เคารพนับถือ ว่าเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภูตผีปีศาจและวิญญาณ ตามตำนานยังกล่าวถึงท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณไว้ว่าเป็นพระยายักษ์ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ โดยมียักษ์และคุยหกะยักษ์ผู้เฝ้าขุมทรัพย์เป็นบริวาร ท้าวกุเวรนั้น บางทีก็เรียกว่าท้าวไวยสอนวัน เวสสุวรรณ ภาษาทมิฬเรียกกุเวน ซึ่งมีเรื่องอยู่ในรามเกียรติ์ว่า เป็นพี่ต่างมารดาของทศกัณฐ์และทศกัณฐ์ไปแย่งบุษบกของท้าวกุเวนไป ท้าวกุเวนมีผิวขาวมีฟันแปดซี่ และมีขาสามขา ภาพท้าวเวสสุวรรณจึงมักเขียนท่ายืน ถือไม้กระบองยาว อยู่ระหว่างขา เมืองท้าวกุเวนชื่ออลักกาอยู่บนเขาหิมาลัย มีสวนอุทยานอยู่ไหล่เขาแห่งหนึ่งของเขาพระสุเมรุ ชื่อว่าสวนใจตรสหรือมณฑล มีพวกกินนรี และคนทันเป็นผู้รับใช้ ท้าวกุเวนเป็นเจ้าแห่งโลกบาลประจำทิศเหนือ ท้าวกุเวนนี้สถิตอยู่ยอดเขายุคนธร อีสานราชธานี มีสระกธานีใหญ่หนึ่งสระธรณีกว้างห้าสิบโยชน์ ในน้ำดารดาษไปด้วยประทุมชาติ และคลาคล่ำไปด้วยหมู่สัตว์น้ำต่างพันธุ์ ขอบสระมีมณฑปชื่อภัคลวดี กว้างใหญ่สิบสองโยชน์ สำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ปกคลุมด้วยเครือเขาภัควดีละดาน ซึ่งมีดอกออกสะพรั่งห้อยย้อยเป็นพวงภู ณ สถานที่นี้เป็นสโมสรสถานของเหล่ายักษ์บริวาร และยังมีนครสำหรับเป็นที่เทพยสถานอีกสิบแห่ง ท้าวกุเวนมียักษ์เป็นเสนาบดีสามสิบสองตน ยักษ์รักษาพระนครสิบสองตน ยักษ์เฝ้าประตูนิเวศสิบสองตน ยักษ์ที่เป็นทาสเก้าตน นอกจากนี้ยังมีกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณยังมีกายสีเขียว สันฐานสูงสองคาวุตประมาณสองร้อยเส้น มีอาวุธเป็นกระบอง มีพาหนะเป็นช้าง ม้า รถ บางทีปราสาท อาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาค ดำรงอิริยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์ มีบริวารแสนโกฏ ถือโล่แก้วประพาน หอกทอง ท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาล โดยมีท้าวธตรฐดูแลพื้นที่อยู่ทางทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหกดูแลรักษาพื้นที่อยู่ทางทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ดูแลรักษาพื้นที่อยู่ทิศตะวันตก และท้าวเวสสุวรรณรักษาพื้นที่อยู่ทางทิศเหนือ โดยทั้งสี่ท่านมีหน้าที่แบ่งกันปกครองทั้งเหล่าคนทัน กินรี กุมภัณฑ์ นาค เทวดา และยักษ์อยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ในส่วนของท้าวเวสสุวรรณท่านจะปกครองเหล่าอสูรและยักษ์ตลอดจนภูตผีปีศาจทั้งหลาย ตามตำนานกล่าวว่าเริ่มแรก ท่านท้าวเวสสุวรรณปกครองอยู่ กรุงลงกา ต่อมาได้ถูกทศกัณฐ์มายึด และขับไล่ให้ท่านไปอยู่ที่อื่นพร้อมทั้งแย่งบุษบก เป็นของวิเศษที่พระพรหมมอบให้ไปครอบครองอีก ท้าวเวสสุวรรณจึงได้มาสร้างเมืองใหม่อยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา โดยท่านมีหน้าที่ดูแล ปกครองเหล่าอสูร ยักษ์ ตลอดจนเหล่าภูตผีปีศาจทั้งหมด และยังเป็นเจ้าบัญชีพระการใหญ่ ท่านท้าวเวสสุวรรณยังเป็นยักษ์ที่ใจบุญ อีกทั้งยังให้ความเคารพนับถือในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ในสมัยพุทธกาล กล่าวว่ามีพระภิกษุสงฆ์ สามเณร ที่ออกเดินธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร เพื่อแสวงหาโมกขธรรม มีพระภิกษุสงฆ์บางรูปที่ยังไม่ได้สำเร็จอภิญญา มักจะโดนบรรดาภูตผีปีศาจ หรือวิญญาณหลอกหลอน ไม่เป็นอันได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์ คือการเจริญสมาธิกรรมฐานเพื่อชำระจิตใจให้สงบได้อย่างเต็มที่ ท่านท้าวเวสสุวรรณได้เสด็จลงมาจากเทวโลก เพื่อมากราบนมัสการสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งถวายบทสวดพานยักษ์ให้ไว้เพื่อป้องกันเวลาพระภิกษุ สามเณร ที่ออกเดินธุดงค์ตามป่าเขา ถูกบรรดา ภูตผี ปีศาจ ยักษ์ เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฐิ หลอกหลอน ซึ่งบทสวดพานยักษ์ บทนี้ยังนำมาใช้สวดกันอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยการสวดพานยักษ์บทนี้ มักจะทำเป็นพิธีการที่ยิ่งใหญ่ ทุกวัดมักจะจัดให้มีการสวดพานยักษ์นี้ขึ้นโดยเชื่อกันว่าใครที่ถูกคุณไสย ถูกของ หรือโดนผีเข้าเจ้าสิง เมื่อเข้าไปในบริเวณพิธีสวดพานยักษ์ สิ่งอัปมงคลต่างๆที่มีอยู่ในตัวก็จะหมดไปด้วย มนต์พานยักษ์อันวิเศษบทนี้ และนอกจากนี้ ท้าวเวสสุวรรณยังเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย เป็นสัญลักษณ์แห่งมหาเศรษฐี ในหนังสือเทวกำเนิดของพระยาสัจจาภิรมย์ ระบุชื่อท้าวเวสสุวรรณ ล้วนมุ่งหมายทางมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์ อาทิ ท้าวกุเวนธนบดี ผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์ ท้าวธเนศวร เจ้าทรัพย์ องค์อิชาวสุ ผู้มั่งมีได้ตามใจ ท้าวเวสสุวรรณ ผู้มากยิ่งด้วยทอง แม้แต่ชาวจีนก็ยกย่ององค์ท้าวเวสสุวรรณว่า เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวย ในนามองค์ไฉสิงเอี้ย ซึ่งมีบูชากันทุกบ้านร่ำรวยทุกคน ขับไล่ภูตผีปีศาจ วิญญาณร้าย แก้เสนียด อัปมงคลคุณไสยต่างๆ หากท่านผู้ใดบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณด้วยความเคารพศรัทธาเป็นประจำ จงเชื่อได้เลยว่าท่านจะประสบแต่ความโชคดีมีเงินทอง ตลอดจนพ้นภัยจากบรรดาภูตผีปีศาจทั้งหลาย ในคัมภีร์โบราณ ได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชารูปท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวน ดีนักแล